สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างเนาะพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เลขเพื่อนบ้านว่าซั่นพี่น้องคะตำราวันที่19เนาะค่ะงวดที่แล้วพี่น้องคะเพิ่นให้30เนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า43 44และ45นะคะพี่น้องเอาผู้ใดมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทาง แอดวิไลพรอันนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดวิไลพรเนาะพี่น้องเนาะแอดวิไลพรเราบอกว่าจังซี่ล่ะ ขนมลาวงวดนี้งวดที่แล้วมาเก่าเก่าเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า49 42 45 92 95และ25ขนมลาววันนี้เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านของแอดวิทเนาะพี่น้องเนาะ แอดวิทแล้วบอกว่าจังซี่ล่ะ ขนมลาวเพื่อนบ้านมื้อนี้ว่าสั่นเด่นอยู่ที่เนาะพี่น้อง54 55 64และ65มึงหัน54เฮาก็หนีงวดนี้สิมาอีกติพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเบนนะคะพี่น้องคะขนมลาวเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้3003งวดนี้พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ8668นะคะแล้วก็ตัวรอง89กับ6688นะคะพี่น้องเอาหนา มื้อนี้ ไปต่อไปค่ะอันนี้เป็นแนวทางของ เพิ่นเอา3อาจารย์เอา3สูตรมาจับมัดโฮมกันเนาะเพิ่นบอกว่า มี848แล้วก็88 44 48นะคะพี่น้องเอาจวดจาดฟาดเบิ่มล่องเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้คืออันเงียบบ่แม่นเงียบหยังเด้อพี่น้องเด้อยายไผเงียบให้พี่น้องอัดคลิปเนาะเอ้ยพี่น้องอัด แคปหน้าจอนะคะพี่น้องอันนี้มาเบิ่งมาเอามาฝากว่าสั่นงวดที่แล้วมาแบบนี้ว่าสั่นงวดนี้นะจ้าตัด2ตัวท้ายก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่า896 8 486 4046และ906นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนมลำชีว่าสั่นงวดที่แล้ว0 099 098 ว่าซั่น หนุ่มลำชีเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้เพิ่นบอกว่า 660 กับ 661 ลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะ อันบ่หลายคู่นะคะพี่น้อง แนวทางบ่หลายคู่ จวดได้จวดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะ บัดนี้ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอด เพิ่นก็บ่มีชื่อคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกแต่ว่าขนมลาววันศุกร์เนาะ เพิ่นบอกว่า 89 กับ 88 ว่าซั่น เอา 89 นี่มาแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ เลขอีหยังเนาะ 89 สมามาแฮงแท้ล่ะพี่น้อง เอา มักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นตัวนั้นนะคะ พี่น้องขาเนาะ จวดจาดได้เลยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพื่อนบ้านคือกันนะคะ งวดที่แล้ว 02 03 04 นะคะ พี่น้องคะ โทรศัพท์อันนี้ของยายไพเต็มเนาะพี่น้องเนาะ เอาเซฟรูปไว้บ่ได้นะคะ พี่น้องคะเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งค่ะ งวดนี้ 68 69 และ 60 ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองโตมา สองโตลาวพัฒนาซะซั่น อันนี้เป็นแนวทางของแอดไพเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดไพเนาะ แอดไพบอกว่าขนมลาวมื้อนี้สองโตบน 10 11 20 และ 21 เป็นหยังคือว่า คือเข้าสู่งวดเด้ของแอดไพนะคะ ยายไพอยากสิบอกให้เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพสิโอสู่ฟัง เพราะว่าหนึ่ง คันสูตรงวดที่แล้วหลุด เพิ่นก็สิเอาสูตรนี้มานะคะ พี่น้องคะ เอาสูตรนี้มาให้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดไพคือกันนะคะ สูตรนี้ก็เริ่มใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าสองตัวหลังเพิ่นก็สิเป็น 10 11 20 21 นะคะ ประมาณนี้ล่ะ สามตัวหลักร้อยก็สิอยู่ 7 กับ 8 นะคะ มากระจวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะ ลุงนินบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่น นกกระฮ้องดีดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 6 กับ 9 ว่าซั่น แนวทางของลุงนินนะคะ เพิ่นบอกว่า 698 591 598 นะคะ สองตัวคือ 35 65 69 91 95 98 ค่ะ เบิ้ลกะ 66 ว่าซั่นพี่น้อง สำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะ มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวลาวว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 0 01 02 10 12 เม็ดเดียว 90 ว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเด่น 3 งวดนี้เด่น 8 วิ 8 สิมาแฮงละเด้พี่น้อง ว่ากันไปตามสูตรเด้อ ไผมัก 8 กะจวดจาดได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายป้อมบอกว่างวดที่แล้วมา 30 งวดนี้ 88 กัน 89 พะนะพี่น้องคะ เอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้ว่าซั่นพี่น้องคะ เป็นแนวทางของแอดตะเนาะ เพิ่นบอกว่าลาววันศุกร์ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าวัดใจวิ่งลูดว่าซั่น453เนาะค่ะ เด่นล่าง201นะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นในบานสุดจับคู่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า 075 065 085 75 65 85เนาะข้างล่าง2กับ0 20 30และ10นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งสูตรนี่บัน3ตัวอีกสูตรหนึ่งนะคะโอ้หลายสูตรได้อพี่น้องแอตตาเนาะ043 044 045 43 44 45 37 30และ20สำหรับแนวทางของแอตตาไผมากกับพิจารณาจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเนาะแอดลูกสายน้ำขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นบอกว่า54 55 64และ65เนาะค่ะ1954 1964เนาะค่ะพี่น้องจวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำเพื่อกันค่ะเป็นแนวทางบนเพิ่นนะคะงวดที่แล้วเข้า03แนวทางล่างต้นนี้พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเพิ่นขอเข้ากลุ่มลาวจุดเน้นเนาะพี่น้องเนาะแป๊บหนึ่งค่ะมาเบิ่งเพิ่นบอกว่างวดนี้12 13 14 22 23 24นะคะ514 614 714นะคะพี่น้องเอามากระจวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบุตรคือกันเพื่อนบ้านเนาะ00 09ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้พี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเด้อมี3มี4ตัวเนาะค่ะพี่น้องคะอย่าให้โอกาสแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะอย่าให้บานเนาะตัวเลขเพิ่นหลายนะคะอันนี้เป็น4ตัวของเพิ่นเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะยายไพ่บอกว่ามื้อนี้เดือน3ที่จริงยายไพ่ได้30ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเลขตัวเก่าก็เลยยันพี่น้องว่าก็เลยไปหาสูตรอื่นมาใส่เนาะพี่น้องมี30 39 36 34นะคะวินอยู่ที่3049พี่น้องเลขยายไพ่ที่จริงอะเฮ็ดออกมาได้30ตัวเดียวแขนๆเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็เลยหาแนวมาสับคู่ใส่ค่ะผู้ใดมักรูดก็คือ3กับ0ตัวนี้นะคะงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้แอดไต้ฟ้านะคะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น9นะคะ91 94 96และ98แอดไต้ฟ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะเพิ่นบอกว่าเด่นเก่าคือกันนะคะเอา30กับ39 09ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเนาะคันให้ยายไพ่จับมัดให้เนาะของยายไพ่มี3กับ0เนาะค่ะเก้ามากอะ39 09เท่านี้ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ค่ะ เพิ่นบอกว่า 219 109 334 นะคะ สองตัวอยู่ที่ 19 09 และ 34 สำหรับแนวทางของอเล็กสมศักดิ์เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ตีเลขแปดพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า 7 กับ 2 นะคะ เพิ่นว่าเนาะ 579 529 สองตัวคือ 79 71 74 29 21 และ 24 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินนิกเนาะ เด่น 5 กับ 9 มี 51 52 56 52 98 นะคะ ต่อไปเลยจ้า ตำลาวสำหรับแนวทางของแอดสินโคราชเนาะ เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 75 กับ 95 เนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า มื้อนี้แนวทางของแอดมิเฮนะคะ บอกว่าเด่น 2 กับ 0 นะคะ เน้นเนาะ ตัวเน้นตัวรองคือ 5 กับ 7 นะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้สูตรนี้ลงให้จริง ยายไพจื่อได้เนาะพี่น้องเนาะ บาดที่นี่มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ยายไพสิเบิ่งสองตัวให้คือมี 88 89 80 เท่านั้นเนาะ หลักหน่วย โอ้ หลักร้อยอยู่ที่ 5 กับ 7 งวดที่แล้วก็มาแบบนี้นะคะพี่น้อง แต่ว่างวดก่อนเข้าสามตัว งวดนี้เข้าสอง งวดว่าหั้นเข้าสองตัวเนาะ เอามาตามต่อพี่น้องค่ะ 88 89 80 เอา 5 กับ 7 ใส่หลักร้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะ 34 44 เท่านั้นนะคะ ต่อไปเลยจ้า 84 85 และ 45 เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดทะเลใจเนาะพี่น้องเนาะ แอดทะเลใจบอกว่ามื้อนี้เด่น 9 กับ 3 09 39 59 69 97 98 33 66 ส่วนชุดเต็มแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า